อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้กันเองจะมาสรุปเนื้อหาการอัปเดต Mad City กันนะครับ เป็น อี พี ที่สองต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เป็นการอัปเดตย่อยนะครับ ไม่ได้เป็นตัวอัปเดตเต็มนะ ซึ่งในการอัปเดตวันนี้นั้นจะเป็นการอัพเครื่องบิน สาม ตัวและ nerf เครื่องบิน หนึ่ง ตัวนะครับ บอกได้เลยว่ามีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับ มาเริ่มจากข่าวดีกันก่อนเลยนะครับ ทาง Mad City เองได้อัปเดต buff เครื่องบินใหม่ สาม ลำได้แก่ Blackout X สิบ และ Raptor ซึ่งเครื่องบินสามลำนี้นั้นสามารถใช้โหมด Basic ได้แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าเครื่องบินสามลำนี้ไม่ว่าจะเป็น Blackout X สิบ และ Raptor เนี่ยจะเพาะโหมด Advanced Mode ตลอดไม่สามารถปรับเปลี่ยนโหมด Basic ได้ ถึงแม้ว่าเราเองเนี่ยจะเข้าไปเปลี่ยนตั้งค่าให้เป็นการขับแบบ Basic แล้วก็ตาม มันก็ยังคงเป็นการขับแบบเดิมเสมอนะครับ แต่ในวันนี้นั้นก็มีการอัปเกรดให้รองรับแล้ว ซึ่งการขับแบบ Basic ก็จะเหมือนเครื่องบินเจ็ตปกติก่อนหน้าทุกประการเลยนะครับ เราเองไม่สามารถใช้ปุ่ม E หรือปุ่ม Q ในการหมุนตีลังกาเครื่องบินได้แบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ และถ้าใครไม่รู้ว่า Advanced Mode เนี่ยมันคืออะไรนะครับ คือโหมดที่ทำให้เครื่องบินเจ็ตเนี่ยขับได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยเมาส์เนี่ยจะเป็นการควบคุมทิศทางของเครื่องบินทั้งหมดนะครับ แต่เราเองก็ยังคงสามารถกด Alternate เพื่อใช้เมาส์เหมือนเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่การควบคุมเนี่ยก็จะยากกว่าเดิมนะครับ แต่ทางเกมก็ได้คิดเอาไว้แล้ว ซึ่งทางเกมเองเนี่ยก็ได้มีการติดตั้งฟีเจอร์การช่วยหมุนให้นะครับ เช่นถ้าเรากดปุ่ม Q เครื่องบินเองก็จะหมุนองศาไปทางซ้าย ถ้ากดปุ่ม E เครื่องบินเองก็จะหักองศาไปทางขวานะครับ ถ้าเรากดค้างเนี่ยเครื่องบินเองก็จะตีลังกาได้เลย ซึ่งบอกเลยนะครับ อยากให้ทุกคนไปลองเล่นมาก เพราะว่ามันทำให้เราเองขับเครื่องบินได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่แน่นอนแหละมันก็ยากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าใครไม่ค่อยชินเท่าไหร่แบบผมแล้วก็แนะนำว่าก็สามารถเปลี่ยนมาใช้โหมด Basic ได้แล้ว ซึ่งทางเกมเองก็ได้มีการอัปเดตใส่ไว้ให้แล้วในการอัปเดตครั้งนี้ แต่ว่าการ buff เครื่องบินครั้งนี้เองยังไม่หมดนะครับ เพราะเจ้าเครื่องบินใหม่ราคาแรงอย่างเจ้า Blackout นั้นได้อัปเกรดให้สามารถใช้โหมด Advanced ได้มากยิ่งขึ้นแล้ว โดยมันช่วยเจ้า Blackout นั้นควบคุมทิศทางได้ดียิ่งขึ้น แต่จากการที่การได้ลองมาเนี่ย อืม การยังขับมันไม่เป็นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดียังไง ถ้าใครลองขับแล้วเนี่ย มีเทคนิคอะไรบ้างเนี่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เพราะเอาจริงๆนะ กันไม่รอดจริงกับโหมด Advanced แบบนี้ บอกเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยโหมด Basic เนี่ยชนะเลิศแน่นอนนะครับ อ่ะมาต่อที่ผู้โชคดีรายที่สองนะครับ เจ้า Raptor เองได้รับการอัปเกรดใหม่ให้สามารถล่องหนได้แล้วแบบเดียวกันกับเครื่องบินราคา หก ล้านดอลลาร์ทำให้เจ้าเครื่องบิน Raptor นั้นดูเป็นเครื่องบินน่าสนใจขึ้นมาเลยทีเดียว แต่ราคาสุดแรงของมันเนี่ยก็ยังคงเป็นราคาที่ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์เท่าเดิมนะครับ ไม่มีการลดหรือเพิ่มแต่อย่างใด และแน่นอนนะครับ การอัปเดตครั้งนี้เองก็ได้มีการอัปเดตแก้บั๊กกับเจ้า Raptor และ Blackout แล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะใครได้เกียรติไลฟ์สดในช่วงเวลาสั้นของผมเนี่ยจะเห็นเลยว่า Blackout เนี่ยมันบินไม่ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เองเนี่ยก็บินขึ้นแล้วเพราะกับโหมด Advanced ที่ผมเองก็เล่นมันไม่ได้นะครับ สุดท้ายเองก็ต้องกลับมาใช้โหมด Basic ดังเดิม ส่วนเจ้าเครื่องบิน Raptor ราคา เจ็ด ล้านนั้น ก็ได้มีการแก้บั๊กให้สามารถหมุนองศาตามเมาส์ได้แล้วในโหมด Advanced Mode และผมเองขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนจากโหมด Advanced เป็นโหมด Basic เราเองจะไม่สามารถใช้โหมด Anti-Stall-Boost ได้ ซึ่งมันเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เครื่องบินนั้นเปิดใช้งานไนตรัสโดย auto เพื่อรักษาความเร็วเครื่องบินไว้เมื่อชนกับวัตถุหรือมีการเลี้ยวทำให้เครื่องบินนั้นสูญเสียความเร็วไป ซึ่งแน่นอนนะครับโหมดนี้เองก็ออกแบบมา support เครื่องบินใหม่อย่าง X สิบ และ Raptor เท่านั้น ส่วนเจ้า พี วัน จี วัน นั้นไม่สามารถใช้งานโหมดนี้ได้นะครับ การควบคุมไนตรัสยังคงต้องเป็นการควบคุมด้วยมืออยู่ ถึงแม้ว่ามันเองจะสามารถใช้ไนตรัสได้แบบเดียวกันกับเครื่องบินอย่าง X สิบ และ Raptor ก็ตาม สุดท้ายก็ไม่สามารถใช้งานโหมดนี้ได้อยู่ดี มาต่อที่ข่าวร้ายกันบ้างนะครับ และแน่นอนนะครับเครื่องบินผู้โชคร้ายนั้นก็คือเจ้า พี วัน จี วัน นั่นเองนะครับนับตั้งแต่การอัปเดตนี้ พี วัน จี วัน นั้นจะไม่สามารถเสกได้โดยไร้ cooldown อีกต่อไป เมื่อคุณเสกเจ้า พี วัน จี วัน ขึ้นมา คุณเองจะต้องมาเผชิญกับ cooldown สามนาทีแบบเดียวกันกับเครื่องบินปกติเลย ซึ่งนับว่าเป็นการ nerf ฟีเจอร์สำคัญของเจ้า พี วัน จี วัน เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นใครเองที่ยังไม่ได้ซื้อเจ้า พี วัน จี วัน นั้น ก็อาจเป็นข้อพิจารณาอันสำคัญว่าคุณควรจะซื้อมันต่อไปอยู่หรือเปล่า และถ้าใครยังไม่รู้ฟีเจอร์ของเจ้า พี วัน จี วัน นั้น เจ้า พี วัน จี วัน นั้นเป็นยานพาหนะทางอากาศประเภทเจ็ตนั่นหมายความว่าคุณจะเสกมันควรต้องเสกมันผ่านลานเจ็ตเท่านั้น ไม่ก็เสกผ่านระบบของโทรศัพท์ ซึ่งมันเองก็จะติด cooldown สามนาทีตามเครื่องบินปกติเลย ซึ่งฟีเจอร์หลักของเจ้า พี วัน จี วัน นั้นก็จะเป็นการติดไนตรัสที่สามารถทำให้มันเองแตะความเร็วสูงสุดได้ภายในเกมในช่วงเวลาไม่กี่วินาที แต่แน่นอนนะครับ มันเองไม่สามารถใช้อาวุธได้ขณะขับมัน และมันเองเป็นยานพาหนะอากาศแบบลอยนะครับ ไม่มีล้อ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกยิงหรือถูกใครกระแทก มันก็มักจะกระเด็นไม่ก็ลอยขึ้นฟ้าจากคุณไปเลย แต่ข้อดีของมันมันสามารถเสกบนน้ำได้นะครับ แต่มันเองก็ต้องสูญเสียฟีเจอร์สำคัญไปในการเสกแบบไร้ cooldown ไปตลอดกาล และเรื่องสุดท้ายนะครับ แมทเองได้เป็นการเพิ่มกรอบสีให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นบริเวณที่เป็นจุดแต่งรถแบบเปิดโล่งและบริเวณปั๊มน้ำมันที่สามารถซ่อมรถได้นะครับ ให้ง่ายมากขึ้นต่อการสังเกตนั่นเองนะครับ และนี่นะฮะคือทั้งหมดของการอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการอัปเดตครั้งนี้แสดงความเห็นกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วอาจเป็นเหรียญคูณสองรอเราอยู่ก็เป็นได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ